เอาแล้วครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวิซีทุกท่านนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับ โอ้นี่ หมู อันนี้ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ ตามจริงกับ2 โลครึ่งกูละ <laughs> เดี๋ยวปีนไล่เบิ่งก่อนนี่ ตัดออกมันมีแต่ไขมันหลายโพดครับประมาณ กิโลนึงนี่แหละนะก็เหลือประมาณนี้นะเห็นเขาเฮ็ดกันนะโอ้แต่แซ่บแต่หนังนุ่มๆเนื้อนุ่มๆเปื่อยๆดีๆนี่ครับดาดหนังก่อน โอ้เสียงดาดคักดาดแน่แท้ อ๋อแล้วครับที่นี้เขาก็มาทอดกันนะครับที่นี่ แต่ว่าตรงนี้เขา ไขมันที่เขาตัดออกมาเนี่ยครับโอ้ได้บักหลายเลยนี่ เกี่ยวเป็นกากหมูพอดีครับทอดแก้มกับตำบักหุ่ง นะ อ่ะอันนี้ไว้จังซี่ก่อนตั้งน้ำมันเดือดไฟกลางๆนะครับเขาก็จะมา ทอดกันเลยเอาลายหนังแม่นเอาลายเนื้อลงก่อนนะครับ เอาละครับทอดจน เหลืองแล้วครับนะทีนี้เขาก็ ออกไปพักไว้มัน เย็นๆก่อนจักน้อยนะครับค่อยไปตุ๋นกันครับนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะทีนี้เขาก็มาคั่วเครื่องกันก่อนครับ นะครับกระเทียม รากผักชีจีนนะครับนี่ขิง แก่นะครับ แก่กับบ่แก่ปานใดดอกขิงแก่ขิงอ่อนผสมกันนะ ใส่มือนี่ละยองเลยเอา คั่วให้เหลืองๆหอมๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยอุ้ย เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับใส่ขิงหลายๆนี่มันดับกลิ่นคาวอย่างดีเลยแล้วก็ทำให้ ยามเราตุ๋นนี่มันจะหอมหอมกรุ่นนะครับ อ่ะ เริ่มหอมๆแล้วก็ เครื่องพะโล้นะครับ นี่ เม็ดผักชีจีนนี่ ใส่ลงไปครับพวก กิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้ว่าซั่น อ่ะมาปรุงเครื่องกันเลยครับวันนี้ เกลือนะครับนี่ อันนี้ก็ผงพะโล้นะครับที่เขาแถมมากับใส่ไปนะครับเขาแถมมาให้แล้วก็ใส่ไป ซอสฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วขาว จัดลงไปเพิ่มสีดำให้กับชิ้นเนื้อเฮาโดยใส่ซีอิ๊วดำนะ ถ้าใส่ซีอิ๊วขาวก็บ่ค่อยดำปานใด ใส่ลงไปเลยแล้วแต่มักดำๆขาวๆส่ำใดก็ใส่ไปครับนะ ตามมาที่ขาดบ่ได้ในใจเธอก็คือผงนัวครับ นี่แหละมันสินัวแห้งผงปรุงรสหมูนะครับมันเป็นก้อนนะพี่น้องก็ เป็นลูกผสมเนี่ยบ่แม่นผงปานใดนะเป็นก้อนๆน้ำตาลปี๊บนะครับ จัดไปเลยจาก4ช้อนโต๊ะนี่ ผมเบิ่นไปเลยนะ ใส่ทีเดียวไปเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มา เอาหมูที่เราทอดไว้ว่างั้นนะครับลงไปตุ๋นกันเลยนะครับ นี่เอาลายหนังลงไปก่อนนะ หอมมากเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่คือเขาคือกันละบักต้นหอมเนี่ย แล้วก็ บักพริกเอ้ยคือคักคือคัก นะครับนี่ก็ผ่านมาประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้องนี่ ก็ทันได้เปื่อยดีครับน้ำจนแห้งแล้วเนาะทีนี้ผมจะเติมน้ำไปก่อนเนาะ จนว่า พุ่นละมื้ออื่นพุ่นละค่อยจังมาเบิ่งกันใหม่ครับต้มไปตุนไปเรื่อยๆพุ่นละครับบ่ฟ้าวดอก ใส่น้ำไปท่วมเลย เตาถ่านนะครับไปเรื่อยๆตอนมันง่ายแห้งครับบ่เปื่อยง่าย นะ มื้ออื่นจังมาเบิ่งกันใหม่ครับผม เอาละครับผ่านมาอีก1วันนะครับ วันที่4นะครับ ผ่านไป4มื้อแล้วครับบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายก็เลย อุ่นไว้ทีละน้อยทีละน้อยเนาะพี่น้อง ก็เลยอยู่หลายมื้อแน่ แต่ว่า ตุ๋นเรื่อยๆนะใจเย็นๆ <laughs> เย็นคักเย็นแน่เนาะ ครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับเนาะจนล่วงเลยมาถึงวันเสาร์นะครับนับเอาจักมื้อแล้ว นะเราก็สิตุ๋นกันไปจนประมาณนี้แหละครับอีกจักหน่อยพุ่นละก็สิได้กินกันแล้ว นะ โอ้ย แข็งๆกันเลยนะครับนี่ ครับที่นี่เราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันนะครับน้ำจิ้มพะโล้กันโอ้ยพะโล้คือมีน้ำจิ้มว่าซั่นว่าเอาเฮ็ดน้ำจิ้มแก้เลี่ยนกันนั่นล่ะนี่พริกครับ ใส่ลงไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นขิงอ่อนนะครับแล้วก็กระเทียม โอเคใส่ลงไปปั่นน้ำกันก่อนนะครับเนาะ ง่ายๆครับง่ายๆนี่ แท่งมานี่โอ้ยบ่แม่นดีว่าเด้อเนาะอ้าว3 4จวด โอเค มาดูกัน ครับ เป็นจังไดสีสันสวยงามเด้อ โอเคครับ เสร็จแล้วง่ายๆ ใส่ส่วนผสมนะครับ น้ำตาลนะครับ ผงนัว น้ำกระเทียมดอง ว้ามาหลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ น้ำบักนาวนะครับ อันนี้สิมีต้นบักนาวน้ำนี่ บักนาวสดๆเลยคั่นเหมือนกันนี่ครับคั่นกับมือโอ้ยคั่น ย่างคักเลยโอ้โหอ่ะน้ำปลา นี่ อันนี้ก็ได้หลายถ้วยครับเฮ็ดกินได้หลายเที่ยเพราะว่าเนื้อเรามันหลายเนาะก็สิแบ่งๆเป็นถ้วยน้อยเอาแล้วกัน สิเพิ่ม น้ำปลาเข้าไปอีกครับ นี่ นี่ครับง่ายๆ ผมบอกเลยว่า ลางท่านนี่ก็สิใช้เป็นน้ำส้มสายชูมันสิเข้ากันกว่านี้นะครับเนาะพอดีบ่มีน้ำส้มสายชูแล้วก็ พอดี ท้องไส้บ่ค่อยรับน้ำส้มสายชูปานใดก็เลยเอาเป็นน้ำบักนาวแทนแล้วกันโอเคครับประมาณนี้ครับ นี่เบิ่งรายนี้กันจักหน่อย เอาละครับมืดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราตักผักไว้ก่อนครับนี่เอาละครับนี่เราพักไว้ก่อนนะแล้วเราก็มา ลวกผักคะน้านะครับเอาไว้กินแกล้มสิได้บ่เลี่ยนเนาะนี่ผมใส่ไปกำหนึ่งนะครับนี่ครับ ลวกเอานะผมสิบ่ต้มใส่หม้อพะโล้ว่าหั่นเด้อ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นะบ่ได้ดำอย่างที่คิดนะครับข้างหน้า <laughs> ข้างนอกอาจจะบ่ได้สวยงามแต่ข้างในนี่สุดยอดนะครับรับประกันความแซ่บนะครับพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มที่เขาเฮ็ดลงหั่นนี่ครับง่ายๆกันผักลวกแบบกรอบๆ มันติดกันมันเหนียวหนาวแล้ว โอ้ยไฟคือเหลี่ยมตาเลยมันนี่ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนเลยเบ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 ยเลยว่า อ่ะคันมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เลยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำแล้วมาแซ่บๆนัวๆกันคลิปหน้าจังซี่ครับโอเคครับไปก่อนแล้วครับ บ่ได้ซิให้เบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อพอประมาณนี้แหละครับ